สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอ๋นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาทำกล้วยน้ำว้าเชื่อมนะ เชื่อมเป็นสีแดงๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะไม่ใช้น้ำปูนใสนะคะ สูตรนี้เนาะอ่ะถ้าเกิดใครพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็ส่วนผสมกันเลยนะคะอ่ะส่วนผสมแรกอันนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ ในคลิปใช้ ใกล้เอ่อสุกแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครชอบให้หนึบๆหน่อยก็เอาที่มันมีเหลืองปนเขียวนะคะ เขาเรียกว่าหำๆเนาะอ่ะพอเราได้กล้วยมาละปอกนะปอกเปลือกออกนะคะ เอาเส้นใยออกนะคะ ให้เรียบร้อยนะ แล้วทีนี้ เราก็ตัดนะ ในคลิปแม่โอตัดครึ่งเลยนะ ถ้าเกิดใครจะผ่าครึ่งอีกทีก็ได้นะคะ แล้วแต่เนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะปอกกล้วยให้เสร็จนะคะ พอปอกกล้วยเสร็จนะ เราตั้งกระทะใส่ใบเตยเพื่อเพิ่มความหอมลงไปนะคะอ่ะแล้วก็เราจะตามด้วยน้ำเปล่าเนาะน้ำเปล่า หนึ่งพัน กรัมนะคะ หรือประมาณสี่ถ้วยตวงนะคะอ่ะพอใส่น้ำเปล่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เติมเกลือป่นสักครึ่งช้อนชาโดยประมาณนะคะ ใส่ลงไปจุดเตานะคะ แล้วก็ต้มน้ำกล้วยนะ อันนี้คือกล้วยที่เรา ปอกเปลือกผ่าเมื่อกี้นะคะ ต้มสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ให้กล้วยสุกก่อนนะอ่ะพอกล้วยสุกเราช้อนฟองนิดนึงนะคะ ช้อนฟองออกนะ อ่ะกล้วยจะได้ไม่ฝาดมากนะคะ นี่ฟองเขาจะฝาดนิดหน่อยนะคะ พอตักฟองออกเสร็จเรียบร้อยนะคะ แม่โอก็จะตามต่อด้วยน้ำตาลนะคะ ในคลิปใช้น้ำตาลไม่ขัดสี จะใช้น้ำตาลขาวก็ได้นะคะ ไม่ซีเรียสนะ อันนี้ไม่มีก็เลยใช้น้ำตาลไม่ขัดสีนะคะ แล้วก็ตามต่อด้วยน้ำตาลมะพร้าว หนึ่งร้อย กรัม ใครไม่มีน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลปี๊บได้นะอ่ะ เคี่ยวไปก่อนนะคะ ยังใช้ไฟแรงอยู่นะ ในระหว่างนี้พอมันมีฟองก็ตักฟองออกนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะ จนได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็คนนิดหน่อยพอไม่ต้องคนแรงนะคะ เดี๋ยวกล้วยมันจะเละเนาะอ่ะเพราะว่าในสูตรเราไม่ได้ใช้น้ำปูนใสนะคะ ใช้กล้วยแล้วก็น้ำเชื่อมอ่ะพอได้ประมาณนี้แล้วนะคะ อ่ะแม่โอ๋ก็เอาใบเตยออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ใบเตยพอให้ได้กลิ่นหอมเราก็เอาออกได้เลยนะคะ พอกล้วยได้ประมาณนี้นะคะ ช้อนฟองอีกรอบนึงเนาะ ช้อนฟองออกหน่อยนะคะ ขยันช้อนฟองหน่อยนะคะนะ พอช้อนฟองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะบีบมะนาวลงไปหน่อยนะคะ สักซีกหนึ่งนะ ใส่มะนาวเพื่อไม่ให้กล้วยดำแล้วก็ให้กล้วยของเรามีความเงางามเพิ่มมากขึ้นนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าให้กล้วยเป็นสีแดงนะคะ อ่า ที่กล้วยเป็นสีแดงเพราะว่าสารความฝาดของกล้วยเนาะ ยิ่งต้มนานมันก็ยิ่งสีแดงนะคะ อ่า แล้วทีนี้เราก็ตุ๋นไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะ จนให้ได้ลักษณะแบบนี้เห็นปะ อ่า ได้ลักษณะแบบนี้เราก็จะคนนิดหน่อยนะ จริงๆแล้วแต่ความชอบนะ ถ้าเกิดใครชอบประมาณนี้ก็พอได้เลยเนาะ แต่แม่โอจะ เคี่ยวไปอีกหน่อยนะ ให้สีแดงแบบแดงจี๊ดอ่ะ <laughs> อ่า นี่นะ ก็เอาที่ความชอบนะ จะให้แดงประมาณไหนนะคะ ก็ใช้ไฟอ่อนนะคะ อ่า เชื่อมไปเรื่อยๆ จนกว่า นี่เขาแม่โอจะเอาแดงเข้มประมาณนี้นะคะ อ่า พอได้ประมาณนี้ปิดเตาพักไว้เลยนะคะ แล้วเราจะมาทำตัวกะทิราดกันนะคะ กะทิก็ใช้ อันนี้เป็นกะทิกล่องนะ แม่โอใช้เป็นอร่อยดีนะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ใส่เกลือป่นลงไปด้วยนะคะ ครึ่งช้อนชานะ ใครจะใส่แป้งข้าวเจ้าด้วยก็ได้ ถ้าเกิดใส่แป้งข้าวเจ้าสักครึ่งช้อน ครึ่งช้อนโต๊ะได้นะคะ กวนนะ กวนเรื่อยๆนะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟอ่อนกวนไปเรื่อยๆ จนกว่ากะทิของเราข้นหนืดเนาะ อ่า ถ้าเกิดใครใส่แป้งข้าวเจ้าก็แป๊บเดียวมันก็จะข้นหนืดนะคะ ในคลิปไม่ใส่กะทิล้วนนะคะ กวนจนข้นหนืดได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาราดในกล้วยเชื่อมของเราเห็นไหมกล้วยเชื่อมมันจะออกสีแดงอย่างนี้นะคะ ออกโดยธรรมชาติเนาะ อ่า ก่อนตักเสิร์ฟก็ใช้กะทิราดนะ อ่า ก็จะมีความหวานมันนะ โอเค งั้นแม่โอจบคลิปเลยแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ